สวัสดีครับไร้สาระนะฮะมาแล้วนะครับอ่ะโอเคนะฮะวันนี้ชมเหรียญที่ เขาเรียกอะไรเออพศหนึ่งกว่าๆนะฮะนี่พศปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับก็เป็นเหรียญที่คนเขาก็ ไม่ได้ อ่า เขาเรียกอะไรคนเขาก็ไม่ได้ นิยมกันหรอกนะครับผมอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมเหมือนลืมกล้อง วันนี้ก็ อ่า ไม่ได้ลงกล้องนะฮะไม่ลงกล้องก็ได้เนาะหา หาแสงก่อนอืมนี่หาแสงก่อนจึ๊กนี่ขยายได้ชัดอยู่หรอกนะครับอันนี้ เป็นเหรียญนะฮะเหรียญหลวงพ่อสามสีอืมนี่ หลวงพ่อสามสีนะฮะวัดกลางเออ วัดกลางเนี่ยก็มีหลายที่ นะฮะวัดกลางก็มีหลายที่แต่อันเนี้ยตามข้อมูลที่เราไป ค้นใน Google นะนะฮะค้นในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะขึ้นเป็นวัดกลางอำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาทนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตามข้อมูลเขาก็ไม่ได้ ลงรายรายละเอียดอะไรไว้เยอะนะครับแต่ส่วนมากเนี่ย นะส่วนมากเขาจะลงไปที่อ่า อ่าอะไรนะส่วนมากจะข้อมูลเนี่ยเออส่วนมากข้อมูลจะเขียนไปในแนวทางเดียวกันเลยว่าเหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อกวยนะฮะร่วมพิธีปลุกเสกนะครับร่วมเป็นประธานนะครับร่วมเป็นประธาน อ่าพิธีปลุกเสกนะครับเออหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามชัยนาทเนี่ยนะฮะอ่าปลุกเสก ร่วมปลุกเสกหรือเป็นประธานปลุกเสกประมาณนั้นตามที่เขาลงข้อมูล นะครับ ก็หลวงพ่อสามสีก็เป็นพระพุทธรูปนะครับศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละที่ เรียกที่ประชาชนนะครับไปกราบสักการะนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ทำ น่าจะใน วาระสำคัญนั่นแหละนะครับผมแต่เขาก็ไม่ลงข้อมูลอะไรไว้มากมายน่าจะเป็นแบบงานเฉลิมฉลองวัดงานเกี่ยวกับวัดกับวานี่แหละนะครับก็ จัดสร้างขึ้นนะครับผมอืมนี่ นะครับ ไม่ได้ ผมลืมเอากล้องมา เออ ไม่ได้ลงกล้องนะ อันนี้ไม่ได้ลงวันนี้ไม่ได้ลงกล้องลืมลืมกล้องขยายมาก็ดูเป็นพื้นๆก็แล้วกันรูปหน้าก็เป็นพระพุทธ นะครับชัดไหมเออนี่เป็นพระพุทธ นะครับนี่ ปางมันวิชัยนะครับข้างล่างเขียนปีปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับวัดกลางนะครับก็เป็นหนึ่งแต่ราคานี่ไม่ได้แรงนะครับราคานี่ อ่าหลัก หลักสิบหลักร้อยนะครับราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับสวยๆพูดง่ายๆ ถ้ายืนกลางๆก็ห้าร้อยบวกลบนะครับไม่รู้ว่าบวกกันเท่าไหร่ไม่รู้ว่าลบกันเท่าไหร่เออห้าร้อยลบสี่ร้อยหรือเปล่า <laughs> เออห้าร้อยลบสี่ร้อยหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เป็นหนึ่งใน เหรียญที่เขาบอกว่าพบเจอได้ไม่ค่อยบ่อยนะครับพบพบเจอไม่ค่อยบ่อยอันนี้เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมนะอันนี้เป็นห่วงน่าจะเป็นห่วงเดิม ห่วงเดิมของเหรียญนี่แหละนะครับเขาก็เลี่ยมพลาสติกไว้นะครับน่าจะมีการแขวนการบูชาเหมือนกันเพราะว่าน่าจะมีความสำคัญแหละเจ้าของเดิม นะครับ ถ้าเจอในกองก็นั่นแหละฮะสี่สิบห้าสิบบาทเจอได้นะครับในกองแต่ถ้าตามร้านตามวางที่เขาวางเป็นหน้าร้านจริงๆก็อยู่ยืนยืนอยู่ที่ สองสามร้อย นะครับยืนยืนอยู่ที่สองสามร้อยไม่เกินสองร้อย สามร้อยหรอกนะครับผมแต่พอสอใช้ได้นะนะครับไปค้นสืบดูข้อมูลก็ เป็นหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามร่วมปลุกเสกนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ ที่จริงอ่ะท่านเขาบอกว่าท่านก็ปลุกเสกนอกวัดเนี่ยเยอะมากแต่ว่าบางทีข้อมูลเนี่ย มันก็แบบว่า อ่าเราก็ยังไม่เจอข้อมูลแบบว่าเออบางทีก็ค้นข้อมูลยากไม่ได้ลงในข้อมูลอะไรก็ก็เยอะแต่ว่าในในวัดละแวกแถวแถว จังหวัดใกล้เคียงท่านเนี่ยก็จะมีพระที่แบบว่าที่ท่านเนี่ยนะไปร่วมปลุกเสกอะไรก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าเป็นถ้าเป็นพระที่ ออกจากวัดท่านโดยตรงนะครับถ้าเป็น เป็นพระที่ออกจากวัดท่านโดยตรงเนี่ยราคาก็แพงนะครับพวก สมเด็จแหวกม่านนะครับพวก สมเด็จโพเก้าใบหลังพระแม่ธรณี อะไรประมาณนั้นที่เป็นถึงท่านอ่ะเหรียญรุ่นแรกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเหรียญรุ่นแรกเนี่ยนะฮะทะยานขึ้นหลักล้านด้วยมั้งเนาะ หลักล้าน นะฮะก็ ก็วัตถุมงคลหลายๆอย่างที่ทันที่แบบว่าเป็นพระหลักเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับดังนั้นเนี่ย เรา งบน้อยอันนี้สำหรับคนงบน้อยนะเอองบน้อยแล้วก็ไปหา พระที่ ท่านเสกนอกวัดก็แล้วกันร่วมปลุกเสกหรือเสกนอกวัดอะไรประมาณนี้นะ คือ อ่าไม่ว่าจะเสกวัดไหนบล็อกไหนร่วมพิธีไหนหลวงพ่อก็คงจะเสกให้เหมือนกันนะครับเสกให้เหมือนกันนะครับ อ่าคงไม่ได้แยกวัดแยกบล็อกเสกให้นะครับผมก็ไปค่อยๆหาไปเนาะอันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับอันนี้ก็ถึงได้ว่าเอออันนี้หลวงพ่อกวยเสกเขาก็ลงข้อมูลว่าอย่างนี้นะฮะเออผมก็จะได้แขวนเออมีหลวงพ่อกวยแขวนแล้วที่เหลือไปหามาก็ เออโดนเกซะเยอะ <laughs> โดนยัดวัดซะเยอะ นะฮะ ก็หลวงพ่อกวยก็แต่ก่อนชื่อวัดบ้านแคใช่ไหมฮะตามข้อมูลนะไปอ่านข้อมูลไปสืบข้อมูลมาคร่าวๆเนาะเอาคร่าวๆเนาะหลวงพ่อกวยก็บอก แต่ก่อนเป็นวัดบ้านแคชัยนาทใช่ไหมฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็นวัดโคสิตารามนะครับเหมือนสมเด็จพระยานโตนะครับเพราะว่า หลวงพ่อกวยเนี่ยนะฮะนับถือนะครับนับถือหรือมีความเคารพมีความแบบ เรียกนะมีความศรัทธา อันของสมเด็จพระยานโตมากก็เลยเปลี่ยนจากวัดบ้านแคเป็นวัดโคสิตารามอันนี้ผม อ่าอ่านนะคร่าวๆนะข้อมูลแบบว่าจริงแท้ประการใดนะฮะก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่า <laughs> ข้อมูลเนาะไปอ่านดูเขาก็มีมีลงมาประมาณนี้นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าอีกข้อมูลหนึ่งก็บอกว่าหลวงพ่อกวยก็เป็นหน่อเนื้อ เป็นหน่อเนื้อของสมเด็จพระอาจารย์โตนะครับหรือเป็นอีกภาคหนึ่งนะเป็นอีกภาคหนึ่งของสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีที่สร้างสมเด็จวัดระฆังดังๆนั่นแหละนะครับก็ลองไปอ่านไปหาอ่านดูนะครับเขาก็ลงข้อมูลไว้อยู่เกี่ยวกับประวัติหลวงพ่อกวยนะครับเกี่ยวกับว่าความเป็นไปเป็นมาหรืออะไรที่ใครที่กล่าวถึงหลวงพ่อกวยอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นท่านก็เสกไว้เยอะนะครับในระบบก็มีนอกสารระบบก็มีที่คือรวบรวมมาก็รวบรวมแต่พระหลักแต่ว่าพระย่อยๆที่ท่านเสกเขาว่าท่านเสกพระเยอะมาก นะครับในข้อมูลก็มีในข้อมูลเอ่อไม่มีในข้อมูลก็มีอะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมก็ อ่าไม่ใช่สายตรงแล้วก็ไม่ใช่คนในพื้นที่ก็ไม่สามารถที่จะระบุอะไรชัดเจนได้นะครับเอาเป็นว่าคร่าวๆนั่นแหละนะเป็นพระที่เก่งนะครับโดยเฉพาะ คนที่เขาชอบเนี่ย ชอบอะไรนะเหรียญอะไรนะหลังมนพระการเออมนมนพระการที่เป็นหนุมานไหมเหรียญมนพระการของท่านเนี่ยนะเขาเรียกว่าหลังยันมนพระการอะไรประมาณนั้นแหละมนพระการก็เป็นมนแบบว่า ใครที่คิดไม่ดีอะไรกับเราประมาณนี้ไหมคิดไม่ดีจะทำร้ายเราจะอะไรไม่ดีกับเรามันเขาเรียกว่ามันจะสะท้อนกลับทันทีไงมายังไงกลับอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้นนะมายังไงกลับอย่างนั้นเออขึ้นชื่อไงของไอ้เขาเรียกอะไรนะเกี่ยวกับอ่ามนต์พระการอะไรประมาณนั้นแหละลองไปศึกษาดูอีกทีนะเพราะว่าผมเดี๋ยวหาว่า <laughs> เออรู้ได้ไงจับพลังพระหรือเราจะว่าอีกนะเราคงไม่ได้พูดถึง ปาฏิหาริย์หรืออะไรเยอะแยะมากมายนะเอาเป็นว่าเป็นข้อมูลคร่าวๆที่ว่าเออเหรียญเนี้ยมาจากไหนจะสร้างยังไงเออแค่นี้พอเนาะนะครับสำหรับไลฟ์สาระก็ไม่มีสาระนั่นแหละบางทีไป เจาะไปโม้เกินไปมันดูเวอร์ <laughs> ดูเวอร์เนาะคงไม่ได้เน้นเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สักเท่าไหร่เรื่องเอาแค่ อ่าน่าสะสมก็แล้วกันเนาะนะเออเป็นแค่ว่าพระพิธีดีน่าสะสมก็แล้วกัน นะครับส่วนปาฏิหาริย์ก็ลองเอาไปแขวนพึ่งพุทธคุณกันเอาเองนะครับมีประสบการณ์อย่างไรก็เล่าสู่กันฟังบ้างก็ได้นะครับเออคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังก็ได้ นะครับอันนี้ก็ราคายังไม่ไม่แพงนะครับหลักร้อยนะก็ถือว่าแขวนได้นะครับนี่เจ้าของเดิมอันนี้ไม่ใช่ผมไปเลี่ยมนะเจ้าของเดิมเขาเขาเลี่ยมเห็นไหมฮะลักษณะการเลี่ยมมีรายละเอียดอยู่ นะครับลักษณะการเลี่ยมนะเจ้าของเดิมเขาแขวนอยู่นี่ นะครับเลี่ยมเก็บสภาพไว้ดีมากเลยนะครับแสดงว่ามีความสำคัญ กับเจ้าของเดิมเหมือนกันนะครับสองห้าหนึ่งเก้าทันหลวงพ่อกวยอยู่นะครับเพราะหลวงพ่อกวย ละสังขารปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดไหมถ้าจำไม่ผิดปีสองห้าสองหนึ่งอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะมั้งปีสองหนึ่งนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะละสังขารช่วงนั้นแหละนะครับ สองกว่าๆนั่นแหละสองหนึ่งอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะทันอยู่นะครับอันนี้ปีสิบเก้าทันอยู่นะครับช่วง กำลังดังๆขังๆเลยอ่านะฮะก็ ท่านก็เป็นพระที่เก่งนะเห็นไหมขนาดย้อนยุคนะย้อนยุควิธีพิธีไหว้ครูทุกปีอ่ะพิธีที่แบบทางวัดจัดสร้างย้อนยุคทุกปีพวกภาพถ่ายพวกวัตถุมงคลย้อนยุคเนี่ยคนก็ยังแบบแห่กันไป เอ่อบูชาที่วัดนะวัดแตกทุกทุกปีเลยนะครับที่เป็นงานงานเกี่ยวกับวัดอ่าวัดหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับวัดโคสิตารามเนี่ยที่ชัยนาทเนี่ยทุกปีเลยย้อนยุคเนี่ยประชาชนนี่หลั่งไหลไป บูชาอ่า วัตถุมงคลต่างๆเนี่ยทุกทุกปีทุกรอบขนาดย้อนยุคก็ยังได้รับความนิยมนะเพราะเพราะเพราะที่ได้รับความนิยมเพราะอะไรเพราะว่า ไอ้ที่ที่ทันท่านเนี่ยมันหายากหาได้มันก็เก๊ซะเยอะนะยัดวัดก็เยอะเอาวัดอื่นมายัดเป็นหลวงพ่อกวยบ้างก็เยอะอะไรมันเอาแบบ อะไรไม่ได้ถ้าแบบมันเป็นแบบที่ชัดเจนที่แบบว่าเออชัดเจนราคาก็แพงไงแต่ถ้าส่วนมากก็ไปเจอแบบเก๊เยอะเขาก็เลยแบบมานิยมย้อนยุคที่ทันหลวงพ่อกวยก็แล้วกันเพราะว่าเขาบอกว่าที่วัดหลวงพ่อกวยดวงจิตของหลวงพ่อกวยก็ยังยังอยู่ที่ที่วัดนั่นแหละที่รูปปั้นอยู่หน้าอะไรนะหน้าศาลาหน้าอะไรที่เป็นรูปปั้นท่านเขาบอกว่าดวงจิตท่านยังยังคงดูแล วัดดูแลลูกศิษย์ลูกหาของท่านอยู่ท่านก็รักลูกศิษย์ของท่านทุกคนอะไรประมาณนั้นแหละคนที่เขาไปขอพรไปกราบไหว้ไปขอพรไปสักการะก็เรียกได้รับความเรียกได้รับความเป็นสิริมงคลมา ถึงได้แบบว่าคนได้หลั่งไหลไป ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี่แหละนะพูดถึงหลวงพ่อกวยเนาะนะครับผมก็ โอเคนะสำหรับวัตถุมงคลก็ค่อยๆหาไปเนาะผมก็หาไม่ได้หรอกเพิ่งหาได้ก็เป็นพวกประเภทหลวงพ่อกวยเสกนอกวัดนี่แหละแต่ถ้าเป็นของวัตถุมงคลของท่านจริงๆผมก็ไม่มีหรอกหายากนะส่วนมากเจอเก๊เจอยัดวัดอะไรประมาณนั้นจนไม่กล้าแบบ เออไม่กล้าที่จะเช่าไม่กล้าที่จะอะไรเกี่ยวกับ วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยเลยนะครับเพราะว่ายากยากเหมือนกันมันต้องอาศัยแบบคนพื้นที่คนรู้จริงๆนะฮะถึงจะแบบ รู้ว่าท่านเสกอะไร อะไรอย่างนี้นะฮะผม นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับ เหรียญหลวงพ่อสามสีนะครับก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยเสกเนาะนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าเห็นไหมฮะพศสวยด้วยเลขสวยการออกแบบพระเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ แกะพิมพ์นะฮะนี่เห็นไหมฮะมิติพระ อ่ามิติพระมิติกีบบัวไม่ได้เอากล้องมาขออภัยไม่ได้ลงกล้องลืมนะฮะรีบ <laughs> วันนี้รีบหน่อยนิดนึงนะฮะนี่ พอเราเอากล้องออกแล้วก็ลืมเอาใส่คืนเออใส่คืนที่กระเป๋าก็เลยลืมเอามาด้วยแต่ออกมาที่ทุ่งนาไง เออนะครับ นี่ นะครับการแกะพิมพ์นะฮะส่วนของเก๊ก็ไม่ทราบว่ามีหรือยังน่าจะยังไม่มีมั้งเพราะว่าพระก็ราคายังไม่แพงนะครับนี่ด้านหลังเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์แล้วก็มีใบโพธิ์ นะครับอ้าวโอเคเนาะ นะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับก็ชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปพระในระบบบ้างนอกระบบบ้าง ชมชมกันไปมาลายยายอยากนะฮะเออเป็นพระหน้าลายนะครับบางทีพระย่อยก็เนาะแขวนหลักสิบหลักร้อยก็มีมีพุทธคุณคุ้มตัวเหมือนกัน นะครับเราแขวนไว้ในเสื้อไงเออเราไม่ได้แขวนไว้นอกเสื้อ <laughs> เออไม่มีใครทักหรอกไม่ได้เกี่ยวว่าราคาหรอกแต่จะแขวนพระเนี่ยแขวนหลักสิบหลักร้อยก็มีพุทธคุณเหมือนกันนะครับเออส่วนไอ้พวกหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเราไม่ต้องแขวนเราไปแปลเป็นทุน <laughs> เราเป็นเอาเราเป็นเอาเป็นแปลเป็นทุนทรัพย์เออเอามาหมุนในการทำธุรกิจทำใช้ชีวิตประจำวันเรามาแขวนพระหลักสิบหลักร้อยนี่แหละนะฮะ <laughs> มีพุทธคุณเหมือนกันนะเอาแล้วแต่เนาะแล้วแต่แนวทางนะครับแล้วแต่แนวทางแล้วแต่ความชอบใครชอบมันนะครับบางคนก็ชอบที่ราคาแพงบางคนก็ชอบแบบลึกลับบางคนก็ชอบแบบของถูกราคาดีเอาเนาะนานาจิตตังชอบใครคนเราชอบไม่เหมือนกันชอบใครชอบมันนะครับชอบแบบไหนก็เช่าแบบนั้นนะครับไม่ชอบก็ผ่านก็แค่นั้นเองเรื่องของพระเครื่องเนาะไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ของใครอะไรทั้งนั้นนะฮะเอาโอเคนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ